ใกล้เลยอ่ะจะสวยอะไรเบอร์นี้
เพราะว่าน่าจะร้อนอะชาลีน่าจะร้อนมากเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับทุกคน
เอาละค่ะ เดี๋ยวให้เราบอกว่าได้ดื่มก่อนสักนิดหนึ่งวันนี้แอบมาเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วเนี่ยคุณกามินไม่ได้บอกว่าจะมานะคุณกามินบอกว่าเอาขอมาด้วยละกันมาเพิ่มความน่ารัก
เพราะว่าต้องหมุนกล้องแบบ ตาม แป๊บนึงนะทุกคน
I can eat it.
Yes โอเค เดี๋ยวเรามีล่ามช่วยแปลด้วยนะคะวันนี้โอเคไหม
กามินบอกว่าหนูกินได้ไหมหนูสามารถกินน้ำได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อร่อยไหม
Oh, why aloe?
Fresh ไหม อร่อย
<laughs>
Fresh ไหม Fresh ไหม
Aloe.
Too fresh
Fresh?
Yes
Yes, fresh.
หล่อไหม
러.
ตัดบทไปเลยอ่ะ ตัดเลยอ่ะนะคะขออนุญาตเอา อันนี้กลับก่อนนะคะ
아, ขอบคุณค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ จะขอไปขาย <laughs> วันนี้เดี๋ยวถามทางด้านของคุณกามินนิดนึงนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาแบบจะเจอกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
오늘 행사에 참여하는 소감을 좀 부탁드리겠습니다.
갑자기 이렇게 초대를 받게 돼서 너무 영광스럽고요. 어제 연락을 받았거든요. 근데 이렇게 많은 사람들이 와주시고 또 뵙게 돼서 너무 반갑습니다. 감사합니다.
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ทั้งที่เป็นงานแบบเพิ่งกระทันหันด้วยเพิ่งทราบเมื่อวานเลยแต่ก็มีแฟนๆมาดูด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะและที่ดื่มเข้าไปตอนนี้ก็คือตัว Spread Forever Water ของเราเป็น Soft Light รู้สึกไงบ้าง
그 생수를 드셨는데 맛은 어떠신지 설명 좀 부탁드리겠습니다.
약간 밀크티 맛 나고 홍차 맛 나요. 맛있어요.
กลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นชาไทยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็กลิ่นเหมือนชานมนิดนึงก็รู้สึกอร่อยมากค่ะ
นี่ไงยังอยู่ไม่นานเดี๋ยวอยู่อีกนานปั๊บจะรู้ว่านี่คือกลิ่นข้าวบ้านเราแต่ว่ามีกลิ่นหอมมันมีความละมุนของความเป็นตัว
ขายของเก่ง
Soft Light นะคะมันก็เลยบอกว่ากลิ่นแบบละมุนละมุนฟุ้งๆเซมกันนะประมาณนี้
นุ่มๆกินง่ายอร่อยอ่ร่อยครับผม
ใช นะประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้แบบเชิญชวนหลายๆคนบอกว่ามาดื่มเครื่องดื่มอร่อยอร่อยของเราค่ะ
팬들한테 약간 좀 이거를 좀 많이 마셨으면 좋겠다는 말씀 좀 부탁드리겠습니다.
아, 우선 맛있고요. 물이다 보니까 물은 많이 먹을수록 좋으니까 맛있게 물을 먹으면 좋을 것 같아요. 여러분 많이 사용해 주세요. 감사합니다.
ก็รสชาติอร่อยมากๆนะคะแล้วก็เป็นน้ำเปล่าอยู่แล้วด้วยก็สามารถดื่มได้เยอะๆเลยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาดื่มกันเยอะๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ เย้น่ารักมากเอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราให้บอกว่าทั้ง3ท่านได้ฝากผลงานเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณมุกด้านบนเวทีด้วยนะคะที่วันนี้มาเป็นสีสันให้นะคะสำหรับงานเปิดตัวของเราในวันนี้ด้วย
มาช่วยผมเกือบไม่รอดแล้วไม่เรียกว่าจริงๆก็คือไม่รอดแล้วนั่นแหละผม
ค่ะ นั่นเพลงคุณมุกใช่ไหมคิวคุณมุก <laughs> มีความน่ารักคุณแน็กอะช่วงนี้เดี๋ยวให้ฝากผลงานก่อน ไปแบบว่าติดตามคุณแน็กได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ฝากว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะ <laughs> ยังเห็นกันอีกยาวอีกนานอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามผลงานเขาด้วยดีกว่ากามินก็คือว่าจะพยายามแบบทำให้ทุกอย่างดีที่สุด
อ่า
ทุกวันก็จะพยายามทำแบบว่าก่อนเข้างานก่อนเข้าไลฟ์ก็จะพยายามแบบพัฒนาอะไรขึ้นหลายๆอย่างเพื่อแบบให้ทุกคนได้รู้สึกแบบรู้สึกดีอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนให้ใจเราก็เหมือนเดิมแล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเหมือนกันครับผมใช่
อืม ค่ะ น่ารักอ่ะแล้วช่วงนี้ต้องแบบไปติดตามได้ที่ไหนบ้างเผื่อว่าบางคนแบบอยากไปตามผลงานของคุณแน็กชาลีบ้าง
ตามผลงานก็ใน TikTok เลยครับผม
อาติ๊กก็ดอก
ก็จะเจอกันเยอะหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็อาจจะเจอกันแบบแทบทั้งวันเลยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่ะก็ไปติดตามได้
ครับผม
ค่ะใครอยากไปเจอแบบตามงานไหนก็สามารถไปได้นะคะแล้วคุณกามินสาวสวยของเราอะคะช่วงนี้ให้แบบฝากผลงานแล้วก็ติดตามคุณกามินได้ที่ไหนบ้างคะ
팬들한테 어디서 까미님 팔로우 할 수 있는지 좀 소개 부탁드리겠다고.
아, 팔로워요? 아,
어느 플랫폼 네.
SNS, 제 인스타그램과 틱톡을 활동하고 있습니다. 틱톡, 인스타그램 많은 팔로우 부탁드립니다. 감사합니다.
ตอนนี้ก็จะมีการอัปเดตตาม IG แล้วก็ตาม TikTok นะคะ ก็ ฝากติดตามกันเยอะๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราจะไม่โปรโมทเนาะเราจะ TikTok แค่นั้นนะคะอ่ะยังไงก็ฝากไปกดติดตามกันด้วยแล้วก็ไปติดตามผลงานกันด้วยแล้วก็จะเดี๋ยวจะมีหนึ่งสาวสวยคุณมุกของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับนะคะทางด้านของ3รสชาติของเราแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายสามารถติดต่อได้เลยนะคะเอาแหละเดี๋ยวเราจะมีนะคะทางด้านของค่ะการถ่ายภาพแล้วก็รวมไปถึงค่ะนะคะทางด้านค่ะมอบช่อดอกไม้ด้านบนเวทีต้องขอเรียนเชิญคุณมุกด้วยนะคะสาวสวยของเราค่ะ เรียนเชิญคุณมุกค่ะคุณมุกเราจะไปติดตามคุณมุกได้ที่ไหนบ้างอะคะเอาไป <laughs> เอาไม่ยอมอยู่กลางน่ารัก
ขอไม่แยกเขาจากกัน
เดี๋ยวให้ฝากผลงานนิดนึงแล้วก็ไปติดตามคุณมุกได้ที่ไหนคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็ทาง IG ค่ะมุกวรนิตนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีซีรีส์กับทาง GMMTV เช่นเคยค่ะ ก็บ้านหลอน On Sale ค่ะ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ
ค่ะ
ล่าท้าผีนิดนึงค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เล่นกับพี่เต พี่มิว แล้วก็แจนเฮค่ะ
เอาไปติดตามคนสวยของเราด้วยนะคะความน่ารักของเขาด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะถ่ายภาพด้านบนเวทีในโอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอเรียนเชิญคุณกิตภาพพานิชอภิชัยค่ะผู้ก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการบริษัท
เฮ้ย
Space Water จำกัดร่วมถ่ายภาพนะคะกับทั้ง3ท่านด้านบนเวทีค่ะ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับงานในวันนี้
ชาลีเดินลงเวทีนะทุกคนน่าจะร้อน
กับ Spread นะคะ Flavor Water ค่ะ
ชาลีเดินลงเวทีน่าจะอากาศร้อนมากแล้วให้ทีมงานซับเหงื่อให้อยู่เพราะว่าเหงื่อแตกเต็มเลย
เดี๋ยวให้ถ่ายกับสาวๆค่ะงั้นถ่ายกับสาวๆก่อนนะคะขออนุญาตช็อตนี้ไปก่อนละกันถือว่าเป็นโอกาสทอง ได้ไหมคะพี่ๆสื่อคะ
เช็ดเหงื่อมากเพราะชาลีร้อนมาก
ฝากไว้ด้วยนะคะทั้ง3รสชาติของเราค่ะมีทั้ง zinc วิตามิน B6 คอลลาเจนด้วยดื่มและสดชื่นในราคาเพียงแค่10
ชาลี
บาท 500 ml ค่ะ
กามินมองหาชาลีอยู่ว่าเมื่อไหร่จะขึ้นมา
และเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีของรางวัลมาแจกกันอย่างแน่นอนมาแล้วสุดหล่อของเรา
แต่ชาลีเอาลงมาซับเหงื่ออยู่
เรียนเชิญนะคะพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยค่ะ ชอบกลิ่นไหน ชอบกลิ่นไหนสามารถเลือกได้เลยค่ะ ขอผู้ชายใกล้ชิดกันนิดนึงนะคะ ได้เลยค่ะ ขอกดไลค์มือขวานิดนึงค่ะกดไลค์มือขวาเยี่ยมเลย
ร้อนมากทุกคนแต่ว่า ก็ได้แบบมุมภาพที่ต้องคิดว่าจะโอเคแล้วอินเทอร์เน็ตก็
อีกหนึ่งรูปน้องขอคุณแน็กอยู่ใกล้กับทางด้านของท่านผู้บริหารของเราค่ะคุณแน็กคะยืนตรงกลางคู่กับท่านผู้บริหารของเราสักนิดหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะให้สาวสวยขนาบข้างเลย
ต่อสู้มาก ต่อสู้กับอินเทอร์เน็ตมากๆอ่ะฮะแต่ก็ได้ช็อตที่แบบสำคัญอยู่เหมือนกัน ขอบคุณจริงๆนะทุกคนที่เข้ามาติดตาม ตอนนี้ช่วงถ่ายรูปอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตพูดดูข้อความนิดนึง
mini heart เล็กๆมาหน่อยเย
ใช่สวยมากมุกตัวจริงสวยมากครับส่วนเรื่องชาลีกามินไม่ต้องพูดถึงโคตรหล่อโคตรสวย
้ น่ารักค่ะ
หล่อสวยมากๆแล้วผู้บริหารของ
และก็พลาดไม่ได้
Space Flavor Water
สิ่งต่อไปขอผลิตภัณฑ์ค่ะให้ทั้งสี่ท่านได้ถือสักนิดหนึ่งค่ะ
หล่อยังหนุ่มยังน่ารักอยู่เลยฮะ ใช่มุกสวยมาก
มาเลยค่ะ3 รสชาติของเรา
กามินยิ่งสวยมากครับยิ่งสวยมากๆตัวจริงกามินโอ้โหทุกคนเห็นว่ากินเก่งแบบนั้นน่ะ
อุทัยสเปซหรือจะเป็นซอฟพีชค่ะหรือจะเป็นซอฟต์ออยซ์นั่นเอง อร่อยแล้วก็สดชื่น
ใช่ แป๊บนึงนะครับทุกคนแป๊บนึงนะ
มีทั้ง zinc วิตามิน B6 และก็คอลลาเจนด้วย
แป๊บนึงนะครับทุกคนแป๊บนึงนะ
500 ml ในราคา10 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตจัดภาพสักนิดหนึ่งค่ะ โอเคพร้อมแล้วมองไปทางด้านหน้า1 2 3แชร์ เยี่ยมเลย เดี๋ยวขออนุญาตเป็นวิดีโอนะคะ ขออนุญาตภาพนิ่งอีกหนึ่งภาพค่ะ มองไปที่กล้องด้านหน้านะคะ1 2 3แชร์ ได้นะคะโอเคขออีกหนึ่งรอบ1 2 3แชร์ พี่วิดีโอค่ะมาเลยแป๊บหนึ่งนะคะ
กามินสวยมากครับสวยมากๆ
เอาแบบน่าสดชื่นที่สุดเลย <laughs> คุณแอกชอบ เอาละค่ะ เดี๋ยวข
ขวดละ10 บาทฮะ
อเปลี่ยนก่อนสักนิดนึงนะคะ
สามารถซื้อได้อร่อยครับต้องกินแล้วตั้ง3รสเลย เดี๋ยวต้อมจะถามให้นะครับว่าที่เซเว่นมีขายไหม 28,000 คนขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับแล้วก็
ทุกคนชอบความสดชื่นกับอุทัยสเปซนั่นเองค่ะ
ทุกช่องเลยครับที่เพื่อนๆมาช่วยกันถ่าย ขอบคุณนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่นะ
งั้นขออีกหนึ่ง วันนี้รสชาติเรา3รสชาติค่ะขออนุญาตเก็บภาพถ่ายความประทับใจในครั้งนี้และก็ผลิตภัณฑ์ที่ท่านผู้บริหาร ทั้ง3ท่านถืออยู่แขกรับเชิญของเรา จะเป็นทางด้านของอุทัยสเปซนั่นเองค่ะ
เป็นน้ำอะไรน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าแต่ว่ามีกลิ่นสมุนไพร
และนี่คือความน่ารักของน้องกามินคนสวยของเราชีวิตที่ฟูมากๆมองกล้องด้านหน้านะคะด้านบนด้วยค่ะ
กลิ่นพีชอะไรเงี้ยกลิ่ นข้าวอะไรแบบนี้ฮะ
เอาละค่ะในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ชาลีแบบร้อนมากเหงื่อออกพอๆกับต้อมเลยเยอะมาก ร้อนจริงๆครับ
ต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
ใช่ครับอร่อยอร่อยน้ำอร่อยครับอร่อยมาก ดูแล take care กันน่ารักมากอ่ะทุกคนน่ารักมาก ตอนนี้ทางผู้บริหารกำลังขึ้นมา
และเราก็จะเสิร์ฟความ fresh ให้กับท่านผู้บริหารของเราทุกท่านเช่นเดียวกันค่ะ
คือตอนนี้คนเริ่มจะเยอะแล้วเดี๋ยวต้องขอโฟกัสไปที่ชาลีกับกามินก็แล้วกันเนาะ จะไม่ได้แบบให้เห็นภาพรวมหรือหลายคนอาจจะเป็นแฟนน้องมุกอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องขอโฟกัสที่ ทั้งสองคนก่อนนะครับ เพราะผู้บริหารกำลังขึ้นมาถ่ายรูปกำลังจัดที่จัดทางอยู่ ใครที่เป็นแฟนคลับน้องมุกเนี่ย
ขออนุญาตจัดสักนิดหนึ่ง
ขออนุญาตนิดนึงครับผมขออนุญาตจับภาพ